สวัสดีครับผม JidridriderZ ครับ วันนี้หังจะมาแนะนำวิธีการ ดูข้อแตกต่างระหว่าง Racing suit กับตัวเสื้อการ์ดธรรมดาแบบนี้นะครับผมที่หังแขวนไว้อยู่ตัวนี้นะครับผมส่วน Racing suit จะอยู่ตรงฝั่งข้างๆนี้ของหังเองนะครับผม นี่นะครับผมเป็น Racing suit นะครับผม ซึ่งข้อแตกต่างระหว่าง เสื้อการ์ดธรรมดาแบบนี้นะครับผมครึ่งท่อนกับ Racing suit เนี่ยมันต่างกันด้วยชื่ออยู่แล้วนะครับผมก็คือเสื้อการ์ด half ท่อนนะครับผมก็คือ half นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็น ข้อแตกต่างอย่างได้ชัดนะครับผมก็คือ เออเดี๋ยวไม้ร่วงเดี๋ยวไม้ร่วงเดี๋ยวไม้ร่วง ขอไปครับพอดีไม้ไม้จะร่วงพอดี อ่ามานี่เลยแล้วกัน โอเคครับผม ก็คือเสื้อการ์ดนะครับผมจะเป็นลักษณะเสื้อครึ่งท่อนแบบนี้เลยนะครับผม มันก็จะใส่ได้ง่ายนะครับผมสวมใส่ได้ง่าย จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับผมเสื้อการ์ดเนาะครึ่งท่อนปกติเลยครับผมเหมือนแจ็คเก็ตที่เราใส่นะครับผมแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการ์ดเข้ามา support ในร่างกายเรานะครับผมทำให้ เวลาที่เราจะแบบ ออกเดินทางออกทริปนะผมมันก็จะคล่องตัวแล้วแล้วก็ ใส่ใส่สบายนะครับผม โอเค แล้วก็จะมีความคล่องตัวที่มากกว่า Racing suit นะครับผมแต่ Racing suit เนี่ยก็จะเหมาะกับการที่เราจะในการลงสนามนะครับผม แล้วก็ เหมาะกับการที่ว่าเราลงสนามเนี่ยมันจะทำให้เราขับขี่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากนะครับผม แป๊บหนึ่งนะผมขออภัยนะครับผมขอแขวนแป๊บหนึ่ง อ่า แล้วก็ในรูปแบบการใช้งานเนี่ยเรื่องของเป็นเสื้อการ์ดก็จะคล่องตัวกว่านะครับส่วน Racing suit เนี่ยครับผมมันก็จะ เป็นส่วนของที่สำหรับลงสนามแล้วก็เป็นการจริงจังมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะ ทีนี้นะครับผม วัสดุต่างๆที่ว่ามันจะเป็นเนื้อผ้านั่นเองนะครับผมซึ่งเนื้อผ้าก็แตกต่างด้วยกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องเข้าหา หานี่เลยดีกว่า อ่ะมุมนี้ดีกว่าเนาะจะเห็นสักท่อน ท่อนหนึ่งของเสื้อแล้วกันนะครับผมจะได้ อธิบายไปแล้วก็ อ่า อธิบายไปแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม มาครับก็คือ ตัววัสดุเนี่ยตัวนี้เสื้อการ์ดของ Alpine Star ตัวนี้นะผมมันจะมีทั้งเป็นแบบเนื้อผ้า นะครับผมเป็นผ้าผสมโพลีเอสเตอร์นะครับผมแล้วก็ ข้างในจะมีการมีกระเป๋านะครับผมมีช่องสำหรับใส่กันฝนได้ด้วยแต่ว่าชุดกันฝนเนี่ยของห่างข้างในไม่มีแล้วนะครับผมก็คืออยู่ที่บ้านนะครับผมส่วนเนื้อผ้าวัสดุเนี่ยก็คือจะเป็นผ้าเป็นหลักนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นส่วนของมีกาดข้างในมีผสมเป็นโพลีเอสเตอร์แล้วก็เป็นแบบผ่านมาตรฐาน ซี Mark นะครับผม ซึ่งจะเป็นเนื้อผ้าอย่างดีนะครับผมส่วน Racing suit เนี่ยจะต่างก็คือเป็นเนื้อหนังนะครับผมจะเป็นตั้งแต่หนังวัวนะครับผมวัว หนังวัวหนังแพะหนังแกะนะครับผมซึ่งจะสามารถมาทำเป็นชุด Racing suit ได้เลยนะครับผมส่วนเสื้อกาดธรรมดาเนี่ยจะมีตั้งแต่เกรดเป็นเนื้อผ้าแบบนี้ นะครับแล้วก็ไปจนถึงระดับเนื้อแกะนะครับผมซึ่ง เท่าที่หังเคยประสบการณ์ตอนที่ไปเลือกซื้อตัวเป็นเสื้อการ์ดนะครับผมก็จะ รู้สึกว่าเนื้อผ้าอย่างนี้จะเป็นเรื่องของ Air Flow จะดีกว่านะครับผม แล้วก็ส่วนที่เป็น Racing suit เนี่ย เป็นเนื้อเนื้อเนื้อวัวแบบนี้ครับผมก็จะรู้สึกว่าให้ความที่จะนุ่มนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นเกรดระดับหลักแสนนะครับผมมันก็จะราคาที่แบบว่าสูงนิดนึงแต่ว่าเนื้อผ้าจะนุ่มมากแล้วก็จะมีความยืดหยุ่นตรงข้อศอกหรือตามที่เราเวลาเราสวมใส่จะรู้สึกให้ความที่มันใส่สบายมากกว่านะครับผมแต่ว่าอย่างอันเนี้ยของโคมิเนะเนี่ยจะเป็นลักษณะที่แบบเป็นเนื้อผ้าเป็นเนื้อวัวนะครับผม แล้วก็เนื้อผ้าก็จะให้ความ ที่มันจะเอ่อนุ่มนวลเหมือนกันพอสมควรนะครับผมคือเรียกว่าเป็นชุดเริ่มต้นสำหรับคนที่เริ่มลงสนามมากกว่าดีกว่านะครับผมซึ่งหังก็ใส่มาแล้วนะครับผมตลอด ตั้งแต่ออกทริปเนาะตั้งแต่ลงสนามตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีที่แล้วนะครับผมลง อ่าฟาสแท็กนั่นเองนะครับผมจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เพิ่งจะกลับมาจากทริปที่กรุงเทพเชียงใหม่นะครับผมก็ได้ใส่ชุดเนี้ยตลอดห้าวันสี่ ห้าวันเนาะเออโดยประมาณนะครับผม ห้าวันแล้วเราไปมาแล้วก็ได้ทำการใส่ชุดเนี้ยเวลาเราเดินทางไกลๆนะครับผมเดินทาง ขึ้นเหนือนะครับผมจนตลอดจนลงมาถึงกรุงเทพนั่นเลยนะครับผมซึ่งทำให้รู้สึกว่าก็โอเคนะผมแล้วเป็นชุดที่เรารู้สึกใส่แล้วมันก็ให้ความมั่นใจในการที่จะเราจะขับขี่เดินทางไกลแล้วเราก็ปลอดภัยนะครับผม ส่วนเรื่องของการสวมใส่เนี่ยก็จะแตกต่างกันตั้งแต่ อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าชุดเนี่ยเป็นเสื้อกั๊กก็ใส่ได้ชิลหน่อยใส่ได้ง่ายหน่อยนะครับส่วนเป็น Racing suit เนี่ยเราก็ต้องใส่ตั้งแต่ ข้างในจนถึงดึงขึ้นมาถึงข้างบนนะครับผมหากจะมีคลิปวิธีการสวมใส่ Racing suit อยู่แล้วนะครับผมสามารถกดไปดูตรงมุมขวานี้ได้เลยนะครับผมจะมีคลิปสอนอยู่แล้วนะครับผมสามารถถ้าใครสนใจอยากรู้วิธีการสวมใส่ Racing suit ยังไงก็ไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะครับผม ทีนี้ก็มาเรื่องของราคาบ้างดีกว่านะครับผมเรื่องของราคาเนี่ย ส่วนของ อ่าเสื้อกั๊ก ก็จะมีตั้งแต่หลัก พันจนถึงหลักระดับหลักหมื่นนะครับผมยกเว้นเรื่องของคุณสมบัติของเนื้อผ้าด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบวัตถุดิบในการผลิต ชุดนั่นเองนะครับผมส่วน Racing suit เนี่ยจะมีตั้งแต่ระดับหลักหมื่นขึ้นไปนะครับผมไปจนถึงระดับหลักแสนนะครับผมซึ่ง ระดับหลักหมื่นเนี่ยสามารถหากจะแนะนำว่าให้เราไปเลือก เลือกซื้อตอนช่วงปลายปลายปีดีกว่าครับผมหรือติดตามทางเพจ ร้านที่เขาขายไว้นะครับผมเขาจะมีช่วงโปรโมชั่นในการที่จะลดราคาเจ้าชุดพวกนี้นะครับผมทำให้เราได้ราคาที่ ย่อมเยาแล้วก็ได้ของคุณภาพที่ดีด้วยนะครับผมเพราะว่าทางร้านเขาก็คอยดูแลชุดอยู่แล้วเป็นอย่างดีนะครับผมแต่สำคัญเลยนะครับผมก็คือต้องไปลองใส่นั่นเองนะครับผมเราควรจะต้องมี อย่างวิธีที่อย่างไปลองซื้อเสื้อพวกนี้นะครับผมเราจะต้องมีหนึ่งครับเสื้อ inner ข้างใน นะครับผมจะมีสำคัญมากก็คือเรื่องของ inner ข้างในนะครับในการที่เราจะสวมใส่ตอนที่เราไปลองนะครับผมจำเป็นมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อกั๊กครึ่งท่อน หรือจะเป็น การ์ดกางเกงครึ่งท่อนนะครับผมก็สำคัญนะครับต้องควรมี inner ข้างในนะผมใส่แล้วก็ยิ่งเป็น Racing suit เนี่ยควรต้องมี inner ติดตัวไว้เลยหรือว่าถ้าใครไม่มีสามารถซื้อที่ร้านได้เลยนะครับผมทางร้านก็มีขายนะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะนำมาลอง พวก Racing suit ได้เลยอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ไปลองสวมใส่ดูพอใส่แล้วรู้สึกเป็นยังไงกระชับดีไหมสามารถที่จะนั่งคุกเข่าได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมจะทำให้เวลาเรา ได้ชุดมาแล้วเนี่ยจะได้ใส่แล้วรู้สึกกระชับตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำคัญมากๆนะครับผมเวลาเราไปจะไปลองชุดเซฟตี้ต่างๆเนี่ยเราควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับผมก็คือมีชุด inner ข้างในนะครับผมสองคือถุงเท้านะครับผมจำเป็นมากๆนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่จะต้องไปลองเป็นกางเกงหรือจะเป็นรองเท้าการ์ดก็ตามนะครับผมควรจะต้องมี inner พวกนี้ในการที่จะใส่ด้านในนะครับผมเพื่อเป็นการเข้าไปทดสอบหรือทดลองใส่ชุดดูนะครับผมในการเลือกซื้อนั่นเองนะครับผมจำเป็นมากๆนะครับตอนที่ว่าหังก็ไปซื้อเนี่ยหังก็มีเตรียมพวกนี้ไปอยู่แล้วแล้วก็เลยไป ทดลองซื้อนะครับผมตอนตอนแรกหังคิดว่าหังเนี่ยจะต้องใส่ Racing suit เป็นไซส์ M ปรากฏว่าเราไปใส่แล้วจริงๆเราคือใส่ไซส์ S นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนเสื้อปกติทั่วไปที่เราใส่อย่างเสื้อตัวเนี้ยที่หังใส่อยู่ตัวนี้เป็นไซส์ M นั่นเองนะครับผมซึ่งขนาดเสื้อตรงนี้กับที่เป็นเสื้อเฉพาะทางในการขับขี่อย่างเงี้ยมันจะมีเป็นไซส์ของเขาซึ่งเราจะต้อง ไปทดลองใส่ดูนะครับผมอย่างตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ของหังก็จะเป็นไซส์ รู้สึกจะเป็นไซส์ S เหมือนกันนะครับผมถ้าหังจำไม่ผิดนะ ใช่ครับผมจะเป็นไซส์ S เหมือนกันนะครับผม อืมตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ S เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าหังด้วยสรีระตัวเล็กนะครับผมแต่ว่า เราก็ต้องเหมือนไปทดสอบทดลองใส่ดูก่อนนะผมเพื่อทำให้เราเช็คแล้วว่าเออเราใส่อย่างนี้แล้วมันมันพอดีกับตัวไหมมันหลวมตัวไปหรือเปล่านะครับผมเราจำเป็นจะต้องไปทดลองใส่ด้วยตัวเองดูก่อนนะผมเลือกซื้อนะครับผมจำเป็นมากๆเลยครับผมสำหรับคนที่จะเริ่มขับขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงระดับ ระดับมืออาชีพนั่นเองนะครับผมแต่ว่าระดับถ้าเป็นพี่ๆมืออาชีพเนี่ยรับรับรองพวกนี้ก็คือจำเป็นต้องมีอยู่แล้วนะครับผม โอเคดูแลรักษาอ่าใช่อีกเรื่องนึงที่เราขาด ไปไม่ได้นะครับผมก็คือการทำความสะอาดเจ้าชุดแบบนี้นะครับผม ซึ่งระดับอ่ะเป็นเสื้อการ์ดนะครับผมอย่างเงี้ยสามารถที่จะนำไปให้ร้านซักรีดทำความสะอาดได้นะครับผมถ้าตัวไหนเนี่ยสามารถที่จะถอดการ์ดได้เนี่ยก็สามารถที่จะเราก็ควรจะถอดการ์ดออกก่อนแล้วก็ให้ทางร้านเขา ซักได้นะครับผมซึ่งสมัยก่อนตอนหังใช้ของ Alpinestars เนี่ยหังก็จะเอาไปให้ทางร้านนะครับผมได้ทำความสะอาดให้นะครับผมแล้วเราก็นำกลับมานะผมก็เรียกว่าหอมๆกันเลยทีเดียวครับผมเอากลับมานะครับกลิ่นก็จะหอมๆนะครับผมส่วนเป็น Racing suit เนี่ยการทำความสะอาดที่ดีที่สุดของเขาเลยก็คือมันเป็นชุดทั้งตัวถูกไหมครับผมมันจะควรเรื่องของดูแลต้องควรดูแลทั้งสองชั้นก็คือทั้งภายในภายนอก แต่อย่างเป็นเสื้อกัน Airflow เนี่ยมันก็จะทำความสะอาดได้ง่ายกว่าพอเราซักแล้วข้างในข้างนอกมันก็เรียบร้อยความสะอาดก็เรียบร้อยนะครับผมซึ่ง Racing suit เนี่ยมันเป็นชุดทั้งตัวเลย เราทำความสะอาดเนี่ยเราควรจะต้องทำความสะอาดตั้งแต่ข้างใน แล้วก็ชุดภายนอก เช่นตัวบริเวณเนื้อผิวตรงนี้นะครับผมบริเวณชุดต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะ ทั้งบริเวณส่วนอกส่วนบ่านะครับผมหรือส่วนลำตัวไปถึงไปจนถึงระดับของช่วงขานะครับผมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ต้องทำการ ความสะอาดที่ต้องมากขึ้นแล้วก็ดีเทลมากขึ้น เช่น การอบโอโซนเข้าชุดนะครับผมสามารถที่จะใส่ตั้งแต่ปอกสวมเข้าตั้งแต่ใต้ใต้รองเท้านะครับผมผมก็จะมีคลิปทำความสะอาดชุด Racing suit อยู่แล้วนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมก็คือใช้เครื่องอบโอโซนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ภายนอกเนี่ยก็จะมีน้ำยาของทางอิปปอนเนี่ยเป็นน้ำยาขัดหนังชุดแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมเรียกว่าจะทำความสะอาดแล้วก็ เช็ด ให้ชุดเนี่ยมีความ แบบหนังไม่แตกดีกว่านะครับผมทำให้หนังรู้สึกหนังบริเวณตรงชุดนะครับผมไม่ ไม่ไม่แตกนะครับผมตรงบริเวณพวกเนื้อชุดแบบนี้นั่นเองนะครับผม จะทำให้ถนอมเรื่องของเนื้อผ้าได้ดี แล้วก็ชุดจะมีความยืดหยุ่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมมันจะเหมือนเป็นฟิล์ม เคลือบผิวบนชุดหนังตรงนี้นั่นเองนะครับผมทำให้เนื้อผิวหนังตรงเนี้ย ไม่แตกลายงานแล้วก็ให้ความนุ่มๆนุ่มมากยิ่งขึ้นเลยจริงๆเพราะว่าตั้งแต่เราใช้เนี่ย หังใช้มาแล้วหลายหลายหลายครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อผ้ามันนุ่มมากขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดียิ่งขึ้นด้วยซ้ำมันเหมือนมอยเจอไรเซอร์สำหรับ ผิวชุดเลยนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวว่า ว่างๆก็จะมีทำมาทำความสะอาดชุดต่อนะครับผมทำให้เราได้ ดูแลเขาให้อายุการใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิป สั้นๆสำหรับการดูแล ชุดแล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างเจ้าชุด เสื้อการ์ดนะครับผมเสื้อการ์ดธรรมดาครึ่งท่อนกับ ชุดเสื้อการ์ดที่เป็น Racing suit แบบนี้นั่นเองนะครับผมยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หังด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ